JF-17 Thunder หรือที่รู้จักในชื่อ China ปากีสถาน Fighter Jet คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าจับตามองที่สุดในโลกยุคใหม่ พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างประเทศจีนและปากีสถาน จุดประสงค์หลักของโครงการนี้คือการสร้างเครื่องบินขับไล่ราคาประหยัด สมรรถนะดีและเหมาะกับการใช้งานจริงในสนามรบยุคปัจจุบัน โครงการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปี 1999 โดยบริษัทเฉิงดูแอร์คราฟต์คอร์ปอเรชั่นจากจีนและปากีสถานแอโรนอติคอลคอมเพล็กซ์จากปากีสถานได้ร่วมมือกันพัฒนาเครื่องบินที่มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ระดับสูง แต่มีต้นทุนการผลิตและดูแลรักษาที่ต่ำกว่าอย่างชัดเจน JF-17 Thunder ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่มีอยู่ในกองทัพอากาศปากีสถาน เช่น Mirage III F7 และ A5 เครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์ Klimov RD-93 จากรัสเซีย ซึ่งเป็นรุ่นดัดแปลงของ RD-33 ที่ใช้ใน MiG 29 ให้แรงขับที่ดีและมีความสามารถในการบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 1.6 มัคหรือประมาณ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีทำการรบประมาณ 1,200 กิโลเมตร ทำให้ JF-17 สามารถปฏิบัติการได้ในระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ JF-17 สามารถติดอาวุธได้หลากหลายทั้งจรวดอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีเช่น PL5 PL9 SD10 และสามารถติดตั้งระเบิดแบบเลเซอร์นำวิถีได้อีกด้วย รวมถึงยังสามารถติดตั้งพออตรวจจับเป้าหมาย และระบบรบกวนสัญญาณเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในการรบ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ JF-17 เป็นที่น่าสนใจคือระบบ Avionics ที่ทันสมัยใช้เรดาร์ AESA ในรุ่น Block III ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่อื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ ปัจจุบัน JF-17 มีหลายรุ่นได้แก่ Block I Block II และ Block III โดย Block III เป็นรุ่นล่าสุดที่ได้รับการปรับปรุงในหลายด้าน เช่นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยการล่องหนที่ดีขึ้น และความสามารถในการใช้อาวุธที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ถือว่าใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4.5 ในระดับสากล นอกจากปากีสถานแล้วยังมีหลายประเทศที่สนใจและจัดซื้อ JF-17 เช่นเมียนมาและไนจีเรีย ซึ่งเห็นว่าเครื่องบินลำนี้มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ และตอบโจทย์ภารกิจรบของประเทศกำลังพัฒนา ความสำเร็จของ JF-17 เป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารโดยไม่ต้องพึ่งพาโลกตะวันตกมากนัก แสดงให้เห็นว่าการร่วมมือระหว่างประเทศสามารถสร้างแพลตฟอร์มทางทหารที่ทรงพลัง และสามารถแข่งขันได้ในตลาดอาวุธโลก แม้ว่า JF-17 จะไม่ได้เหนือชั้นเท่ากับเครื่องบินรบอย่าง F-16 หรือ Rafale แต่ด้วยราคาที่ถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่ง และต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศ โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ในอนาคต JF-17 อาจยังมีรุ่นพัฒนาต่อเนื่องรวมถึงการปรับปรุงด้านอาวุธและระบบควบคุมการบิน เพื่อให้สามารถสู้รบกับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจกลายเป็นตัวแทนของเครื่องบินขับไล่ราคาประหยัดในยุคดิจิทัลที่กำลังมาถึงอย่างเต็มตัว ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Denzel ของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการให้เพิ่มเสียงบรรยายเสียงดนตรี หรือการตัดต่อแบบเฉพาะเจาะจงบอกได้เลยครับ